เป็นเอก ศิษย์หนุ่มน้อยครับเจอกับเสกสรร อ.ขวัญเมือง เป็นเอกต่อน้ำหนักให้2ปอนด์ครับพิกัด128ต่อ130มาดูประวัติกันก่อนเลยครับเป็นเอกนี่เป็นยอดมวยไทย ปี 2554 นะครับ
ครับ
ถือว่าไม่ธรรมดาเลยปีนี้อายุ 23 ครับบ้านเกิดนี่พัทลุงค่าตัวไฟล่าสุดได้ไว้ 100,000 บาทถ้วนครับ ส่วนคนไม่ยอมคนครับเสกสรรปีนี้อายุ 24 ครับบ้านเกิดนี่นครศรีธรรมราชครับค่าตัวนี่ได้เท่ากันครับในไฟล่าสุด 100,000 บาทถ้วน
ครับ
คู่นี้เคยพบกันมาแล้ว1ครั้งครับ เมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว
ถูกต้องนะครับก็เป็นทางด้านเป็นเอกครับชนะคะแนนมานี่คุณสุนทรอู่ทองครับขึ้นถอดมงคลให้กับเสกสรรและคุณหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ ขึ้นถอดมงคลให้กับเป็นเอก ศิษย์หนุ่มน้อยครับ
เป็นเอกนี่ไฟล่าสุดก็แพ้ให้กับปกรณ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับส่วนเสกสรรนี่ไฟล่าสุดเอาชนะน็อกไข่มุกขาวปอไทยรุ่งเรืองค้าไม้ยกที่2
ครับมาดูจริงๆฟอร์มช่วงหลังๆของเสกสรรนะครับ ครับสตาร์ทยกแรก ก่อนหน้านั้นก็ต่อยกับฝรั่งนะคุณรอส
ครับ
ไปต่อยมวยไทยวอริเออร์ สำหรับเสกสรรนอกขวัญเมือง
ก็น็อกซะเป็นส่วนใหญ่
ครับแฟนคลับชาวต่างชาติเยอะครับเจ้าเสกสรรเป็นเอกก็เหมือนกันนะแฟนคลับชาวต่างชาติเยอะครับ
นี่ครับแลกยับกัน เสกสรรนี่ปัจจุบันนี่มีอาชีพเสริมด้วย
ทำอะไรครับ
ขายเสื้อ
เอาขายเสื้อด้วยนะ
ที่สกรีนเป็นชื่อตัวเองแล้วก็รูปหน้าตัวเอง
ครับ ครับผม
เขาบอกว่าขายดิบขายดี
เราแฟนคลับก็เยอะครับ คนมันจะรวยช่วยไม่ได้นะตอนนี้
เป็นเอกนี่มวยจังหวะฝีมือเข่าก็ได้ครับส่วนเสกสรรนี่บู๊ทะลุดุดันต่อยหมัดเตะขาครับ
ครับ คือมีหมดแล้วครับแม่ไม้มวยไทยได้อะไรก็งัดมาใช้หมด ลูกศิษย์ของเสี่ยหมายครับ
เดี๋ยวมาสรุปผลการแข่งขันก่อนดีกว่าครับ
ครับ
คู่แรกครับศักดิ์นิพนธ์ศักดิ์รังสิตครับชนะคะแนนเก่งกล้ากอกลมเกลียวคู่ที่2โชคพิชิตเพชรมีเพียรครับแพ้คะแนนเปรี้ยวปากยอดอัศวินทานสปอร์ตคู่ที่3ปืนกลเล็กนครศรีครับชนะคะแนนเก่งจิตเมืองนนท์คู่ที่4ใจสู้ทอเทพสุทินครับก็แพ้คะแนนมนขาวชอจันมณีแล้วก็คู่ที่5ครับคิงเกียรติเจริญชัยครับชนะคะแนนชายเล็กควายทองยิมครับคู่6ครับยางโทนสิทธิ์ปานนท์ครับแพ้คะแนนเพชรอพิมลศรีแล้วก็คู่รองครับเสือคิมสิทธิ์สทแต๋วครับชนะคะแนนฉลองชัยเกียรติเจริญชัยครับ
ครับ นี่ครับเป็นเอกมายาวว่าเห็นชัดเลยครับสถิติข่มด้วยเลทเปิดมานี่เป็นเอกได้เปรียบ5-4นะครับ
ดูแข้งซ้ายครับโยนเข่าเข้ามา
เข่าลอยเลย
ถ้ายากต้องบอกว่าเสกสรรนี่แกมีเยอะ
ถ้ายากหนูเยอะใช่ไหม
ใช่แล้ว ยอดค่าผ่านประตูนี่เก็บได้ 1,441,260 บาทนะครับชาวต่างชาตินี่319
ครับ
คน
ล้นหลามแล้วครับ คู่เอกที่ค่าตัวคนละแสน ค่าเวทีอีก 200,000 นะ
ครับ
แล้วก็ค่าจิปาถานู่นนี่ก็คงกำไรอะวันนี้สำหรับเฮียชุน
พยายามจะยับนำโอ้โหนี่ครับแหมจะสอกกลับโยนเข่ามาอีกแล้วครับเสกสรร
วันนี้ต้องบอกว่ามวยโปรโมเตอร์นี่เสร็จไปหลายรายเลยนะฮะ โชคพิชิตนี่ก็เสร็จนะครับ แล้วก็เจ้าชายเล็กก็เสร็จนะครับ โอ้โห อ้าวมีหมัดก็ต้องระวัง
แกทุบเลยครับเสกสรรนี่ครับเจาะยาง ออกแต่ละทีนี่ทิ้งทั้งหัวไหล่นะครับ นี่ครับโอ้โห
โอ้โหแต่โดนดอกนี่
แกเหวี่ยงฮุกซ้ายนี่หมุน360องศาเลย
ถ้าโดนไปนี่หลับแน่ๆครับไม่ต้องสืบครับ ไม่ทราบว่าฟื้นมาจะจำทางกลับบ้านได้หรือเปล่าก็ถ้าโดนดอกเมื่อสักครู่
ออกอาวุธได้น่ากลัวมากครับเสกสรร
เอาครับผ่านยกแรกไปครับทางด้านเป็นเอกได้เปรียบ3-2คุณน็อต
นี่ครับเตะซ้ายคืนขวามาครับ ถีบสกัด เป็นเอกรูปร่างนี่สูงยาวสวยงามครับ พิกัด128 ปอนด์นี่ก็ไม่เสียเปรียบใครเลยครับ
ครับ
แต่วันนี้ต้องต่อน้ำหนักให้เสกสรร2 ปอนด์ แรงปะทะนี่จะมีผลหรือเปล่าครับ นี่ครับเสกสรรยับอุ้ยเตะ เฉียวไปครับ
หัวตีเต็มแข้งครับ อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับแบบนี้เป็นเอกสุดแล้วนับเลยครับแบบนี้
โอ้โหโดนหมัดขวาครับ
โอ้โหล่วงเลยครับเป็นเอก
วิ่งเข้ามาใส่เลยครับเสกสรร เอาละครับวินาทีทองของคนไม่ยอมคนมาแล้วครับนี่ครับ หายมึนหายเมาหรือยังครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อต่อเป็นเอกลงไปนับแล้วครับเสกสรร มานิ่งๆเลยเป็นเอกฟื้นหรือยังครับ เอาแล้วมีแข้งคืนมาครับเป็นเอก
นี่ครับโดนขวาอีกแล้วโอ้โห
แต่ละดอกที่แกจัดให้ครับ โอ้เป็นเอกดูสภาพเลยยังไม่ฟื้นครับขวาอีกทีหนึ่ง กระชากมาอัปเปอร์คัตครับไม่โดนนะดอกนี้
โอ้โหเสกสรรนี่แกทุบเลยครับ
แล้วดูครับ
ดูว่ายังไม่ฟื้นนะครับเป็นเอกด้วย
ขวาอีกทีหนึ่งยังดักได้เข่าเป็นเอก ล็อกไว้ก่อนครับของหายใจก่อนครับ
ต้องให้ผ่านยกนี้ไปก่อนนะครับ เอาละครับเสกสรรนี่แกเกรงหมัดแน่นเลยครับดูครับกานี่ครับขวา
โอ้โห ล่วงเลยครับเป็นเอกเรียบร้อยครับแบบนี้จบครับดูครับขวาครับเต็มเต็มกระโดงคางเลย
โอ้โหนี่ครับคอพับไปเลยครับ
เรียบร้อยครับเกมจบครับเป็นว่าเสกสรร อ.ขวัญเมืองครับชนะน็อกเป็นเอกศิษย์หนุ่มน้อยไปในยกที่2เท่านั้นโอ้โหรวดเร็วครับผู้เอก
โอ้โหถือว่าหมัดสั่งหมัดหนักจริงๆครับคนนี้
เอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับเราสองคนพร้อมกับทีมงานคู่มันมวยไทยทุกคนต้องลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ